สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งสถานที่วันนี้ที่เราจะแนะนำก็คือวัดภูเขาทองค่ะ วัดภูเขาทองนะคะ เป็นสถานที่ที่เราอยากจะมาบูชาและขอพรนะคะ
ประวัติของวัดภูเขาทอง พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเป็นผู้สร้างเมื่อ พ.ศ. 2112 คราวยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ในเวลาที่ประทับอยู่พระนครศรีอยุธยา ได้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองใหญ่แบบมอญขึ้นไว้เป็นที่ระลึกเมื่อคราวรบชนะไทย โดยรูปแบบของฐานเจดีย์มีลักษณะคล้ายกับแบบมอญพม่า สันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่อชัยชนะ แต่ทำได้เพียงรากฐานแล้วยกทัพกลับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่เจดีย์ภูเขาทองนะคะ มีเป็นสีขาวขึ้นไปจนชั้นบนสุดนะคะ แล้วก็ไปเคารพบูชาในด้านข้างในเจดีย์นะคะ ที่ตรงนี้เราต้องเงียบนะคะ ห้ามส่งเสียงดังค่ะ รู้สึกศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาที่นี่นะคะ ในสถานที่นี้ก็จะมีสถานที่แบบเศรษฐกิจพอเพียงให้ชม นั่งชิลๆผ่อนคลายสไตล์บ้านๆนะคะ แล้วเราก็เดินทางกลับกันค่ะ